สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้สุพรรณวาไรตี้สตูดิโอตะเวนออกมาเพื่อที่จะสืบเสาะหาอาชีพ แนะนำให้กับคุณผู้ชมที่เคารพได้รู้จักกัน อาชีพหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งถือว่าตอนนี้กิจการนี้กำลังเป็นที่นิยมและ เป็นที่รู้จักกับคนจำนวนมากในจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ผมจึงได้นำการถ่ายทอดในเรื่องของการบันทึกภาพ เพื่อที่จะให้ผู้ที่สนใจอยากจะทำธุรกิจนี้ จะได้รู้เนื้อหาและรายละเอียด ประกอบกับการพิจารณาในการที่จะลงทุนในราคาประหยัด แต่ว่าโอกาสธุรกิจนั้นบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ พามารู้จักกับร้านเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณ นะ จะให้ได้รู้จักว่าในเรื่องของข้อเสนอดีๆ ในส่วนของเมนูต่างๆ ที่จูงใจให้กับลูกค้านั้นมีอะไรกันบ้าง จะพาไปรู้จักกับเจ้าของธุรกิจกันครับ มาครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ เจ้าของกิจการเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมสุรินทร์พิกุลขาวครับ
คุณสุรินทร์พิกุลขาว นี่คือเป็นเจ้าของกิจการเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณ ที่เรียกกันว่าแฟรนไชส์ตอนนี้กำลังเติบโตเลย
ครับผม
นะครับ ตอนนี้สาขายังไม่ต้องบอก นะ เพียงแต่เริ่มต้นในเรื่องของกิจการก่อนความเป็นมาของเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณก่อน เอาละคุณผู้ชมที่เคารพครับ ตอนนี้ผมทำหน้าที่ถ่ายภาพฮะ เดี๋ยวคุณสุรินทร์เขาจะแนะนำเมนูต่างๆ จากเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณ คุณสุรินทร์
ครับผม
มีอะไรบ้างเอ่ยแนะนำกันหน่อย
เมนูของเราก็มีพวกนี้ผงชาครับ
ครับ
อันนี้กาแฟคั่วบดเองครับแล้วก็
เดี๋ยวเริ่มต้นผงชาใหม่
ครับ
ผงชาเปิดให้ดูหน่อย เปิดให้ดูโชว์กันเลยสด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 นี่เสียดายคุณผู้ชมฮะเห็นแต่ภาพแต่ว่ากลิ่นคุณผู้ชมไม่ได้ฮะ
คั่วกันสดๆเลยครับ หอมมากครับ
หอมมากนะนี่ชา คั่วบดเองเลยโอ้โหผมได้กลิ่นเองเลยนะคุณผู้ชมครับ ระหว่างที่บันทึกภาพไปนี่กลิ่นชานี่หอมฉุยเลยฮะ
อันนี้ชาครับ
ชานะเอาต่อไป
อันนี้กาแฟครับ
กาแฟเปิดให้ดูเลยครับกาแฟป้าบนี่
กาแฟครับคั่ว
โชว์คั่วมาจน
มีส่วนผสมด้วยครับ
ได้ นี่ละสูตรเฉพาะของเขานะคุณผู้ชมนะ
ครับผม
อย่าไปบอกว่าเอ้ยมันเหมือนกาแฟทั่วไปมันไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นสูตรของเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณนะครับอ้าวต่อไปนี่กาแฟ อ้าวชาเขียว
อันนี้จะเป็นชาเขียวครับ
ชาเขียวครับชาเขียวนี
จะเป็น่ชาเขียวครับ
ชาเขียวนี่ก็เป็นของเถ้าแก่น้อยเขา สูตรของเขาเองชาเขียวครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ ชาเขียวโอ้กลิ่นหอมมากเลยคุณสุรินทร์หอมจริงๆ
ขาวครับผม อันนี้จะเป็นโกโก้ครับ
โกโก้ครับนี่แหละโกโก้โกโก้โกโก้
โกโก้นี่ก็จะชงยากกับเขานิดนึง
ชงยากป่ะ
ครับผม
นี่แหละนี่โกโก้ครับ
มันจะชงยากมันจะ
ชงยากนิดนึง
ไม่ค่อยมันจะเป็นก้อน อันนี้โอวัลติน
โอวัลติน ไมโลโอวัลตินอันนี้ทั่วไปมีเรียกว่าทั่วไปมีได้
ชาดำเย็น
ชาดำเย็น
กาแฟชาไอเนสกาแฟครับ
เนสกาแฟน้ำส้ม แดงโซดาเขียวโซดา
แดงโซดาเขียวโซดา เถ้าแก่น้อยคาราเมล
เถ้าแก่น้อย คาราเมล
ครับผม
นี่ ได้เห็นกันชัดๆเอาเริ่มต้นจาก
น้ำตาลก่อนนะครับ
น้ำตาลก่อนนะ
แล้วก็
น้ำตาล
นมสกัดเย็นครับ
นมสกัดเย็นครับผม
สกัดเย็น
นี่
หนึ่งช้อนครับ
เข้าไปหนึ่งช้อน อันนี้นะครับ
ชงทีเดียวสองแล้ว
สองอย่างเลยนะ ชงเข้าไปฟาบ นมสกัด นั่นคือ
อันนี้ชาครับ
ลองเดี๋ยวอย่าเพิ่งเท ท้องเขาเรียกว่า โชว์ยกโชว์ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย
เดี๋ยวแป๊บ
ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยได้เห็นสีสันของเขา ป้าบนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับนี่ชาสีชาสีชาชงชา มันต้องเห็นชาแบบนี้ โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยคุณสุรินทร์ กลิ่นหอมมากมายขนาดนี้เลยนะ อ้าวชา
ชาก่อนนะครับ
โชว์ได้เห็นแล้ว ส่วนผสมได้เรียบร้อยอ้าวชงชาให้โชว์ป้าบ นี่
ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะ คือไม่ใช่ว่าจะใส่น้ำเต็มแก้วมันไม่ใช่ฮะ
ครับเดี๋ยวมีนมข้นนมสดอีกครับ
เวลาส่วนผสม ชงให้เห็นเลยนะครับ นี่คือสูตร ของชาของเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณ ชาที่เขาคั่วบดเองคุณผู้ชม ใบชานี่คือเขาคั่วบดเองจากสูตรของเขา ฉะนั้นรสชาติเนี่ยเขาเป็นแบบฉบับเฉพาะของเขาคุณผู้ชมครับ ใส่นี่ใส่นมข้นนะ
ครับผม
นี่นมข้นลงไป
สด
นมสดไปหน่อย นี่ตามส่วนผสมนะเขามีสูตรอยู่นะครับ
ครับ
ถ้าว่าคนที่จะสนใจมาทำแฟรนไชส์นี่คือเขาตามสูตรเขาเลยนี่ นะครับ ฝึกให้ชงกันตามสูตรนี้เป๊ะเลยฉะนั้นรสชาติ ทุกสาขาเนี่ยเป็นไงรสชาติเหมือนกันเดี้ยเลย
ครับผม
ไม่แตกต่างกันเลยนะ ถึงแม้ว่าน้ำแข็งของท่านจะเป็นน้ำแข็งต่างโรงน้ำแข็งกันแต่ว่ารสชาติชาก็จะเหมือนกันเลยเพราะว่ามาจากเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณนี่ครับ
น้ำแข็งนี่ก็จะเย็นเท่ากันทุกก้อนเลยครับ
มาเย็นเท่ากันเลยนะ
ครับผม
ไม่มีต่างกันเลยนะครับ ก็ดีแล้วฮะ <laughs> หน้าร้อนนี่เย็นสบายนี่ สูตรของเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ ให้ท่านได้เห็นว่าการชงชา เถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณ
นี่ครับแล้วก็ใส่ถุงกระดาษ
ใส่ถุงกระดาษไป
พอลูกค้ามาเราก็ส่ง
ลูกค้ามาส่งให้ลูกค้าพร้อมที่จะจำหน่ายในราคา
25 บาท
25 บาทนี่ฮะ
10 ถุงแลกฟรีได้นะครับ
10 ถุงแลกฟรีนี่เถ้าแก่น้อย
สะสมครบ 10 ถุงครับ
นี่ฮะมีคูปองมีคูปองคุณผู้ชมครับ
สะสม 10 ถุงมาแลกฟรีได้1
อ้าว
ถุง
ละเอาละเอาต่อไปนี่ได้แล้ว1 เมนู
มาก็กาแฟเย็นครับ
กาแฟเย็นครับหลังจากที่เตรียมเบื้องต้นไปแล้วนะครับ เบื้องต้นเอาย้อนเวลาใหม่เบื้องต้นก็มีน้ำตาล
ชา น้ำตาลก่อนครับ แล้วก็นมสกัดเย็น
แล้วก็ นมสกัดเย็นเอาละเอาต่อไป
ก็
โชว์กาแฟให้ผมดูก่อนอย่าเพิ่งเทอยากเห็น
นี่ครับผม
นี่สีของกาแฟครับคุณผู้ชมครับ กลิ่นหอมมากเลยคุณผู้ชม นี่
กาแฟของเราก็จะหอมมากครับพอเราคั่วบดเองกาแฟแท้ๆนะครับ
คั่วบดกาแฟแท้ๆมาจากรสชาติจริงๆนะครับเดี๋ยวท่านที่สนใจนะครับไม่ต้องกลัวฮะเดี๋ยวผมจะถามรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยฮะ เพื่อที่จะให้ท่านได้ตัดสินใจได้บ้างว่าเอ๊ะถ้าสนใจจะเป็น ซื้อแฟรนไชส์เข้าไปเนี่ยนะ ด้านหนึ่งที่ผมรับประกันคือ ทำให้ลูกค้านี่ติดอกติดใจนั่นอาจพร้อมแล้วเอาเลย นี่กาแฟโบราณเถ้าแก่น้อย ชงแล้วคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ชงแล้ว การชงก็ใช้วิธีการชงนะครับบางทีบางท่านชงไม่เป็นอ่ะมาฝึกได้ฝึกวิธีการชง
ชงนี้ก็ถ้าคนชงใหม่ๆก็จะชงยาก
ชงยาก ใช่ ครับผม นี่เดี๋ยวระหว่างนี้ถ้ามีลูกค้ามาก็บริการต่อได้เลยนะครับไม่ต้องหยุดนะฮะ เราให้ลูกค้าได้ประทับจิตประทับใจนี่นมโคนม
อย่างละหนึ่งอ่ะ
อย่างละหนึ่งนะ
นมสดอย่างละหนึ่ง
นมสด
ก็จะเหมือนกับชาเย็นครับ
เหมือนชาเย็นเลย ครับนี่กาแฟโบราณ นี่แหละครับ เป็นสูตรการชงชาอันนี้กาแฟโบราณนะคุณผู้ชมครับ กาแฟโบราณ นี่ อ้าวแล้วผู้ช่วยเขาก็เตรียมน้ำแข็งด้วยความสามารถไว้ให้1ถุง <laughs> นี่ นี่ ได้กาแฟโบราณมา นี่แหละครับพร้อมที่จะปิดฝาถุงรัด ให้การวิธีการรัดนี่ก็ต้องฝึกนะคุณผู้ชมนะ
มัดก็มัดให้พองแล้วมัดยากครับ
เพื่อที่จะให้ถุงเนี่ยนะสวยงามคุณผู้ชม
มัดให้พองเพื่อที่จะเจาะหลอดให้มัน
ใช่เวลาที่ใช้หลอดเจาะเนี่ย
ไม่งั้นถ้าไม่พองมันจะแทงยากครับ
ใช่มันจะเจาะยากมันมีปัญหาในเรื่องการเจาะนะครับ นี่แล้วก็เตรียมให้หลอดหนึ่งหลอดพร้อมที่จะเสิร์ฟในราคา
25 บาท
25 บาทเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับกาแฟโบราณ
สนใจร่วมธุรกิจด้วยกันก็ ราคาแฟรนไชส์ก็25,000ครับผม
25,000 25,000นี้ได้อะไรบ้าง
25,000ก็จะได้พวก โหลพวกนี้ครับ
อุปกรณ์นะครับ
กาแฟให้พร้อมเลยครับ ชากาแฟโกโก้พวกนี้ เซ็ตเลยครับ
อุปกรณ์พร้อมกับวัตถุดิบ
ข้างหน้า ได้วัตถุดิบครบเลยครับ แล้วก็จะมี
อุปกรณ์วัตถุดิบแล้วก็
เครื่องชงครับพวกหม้อถ้วย
อุปกรณ์ชง
หม้อเตา
หม้อเตา
ครับผมแล้วก็ถังแก๊สถังน้ำแข็ง
โอ้มาทั้งเตา
ทั้งชุดเลยขายได้เลยครับ
ทั้งชุดแก๊สชุดอะไรพร้อมเลยพร้อมกับถังน้ำแข็ง
ครับผม
โอ้ ถังน้ำแข็งด้วยคุณผู้ชมครบทุกอย่าง
ดีลูกค้ามาพอดีเลยครับ
เอาเชิญเลยครับ ขอเล่นเชิญเลยครับลูกค้ามาพอดี
ซื้อได้เลยครับ
หากินชาเขียวครับคุณผู้ชมครับ
ลูกค้าจะสั่งชาเขียว
ชาเขียวส่วนใหญ่นะอ้าวฉะนั้นเราชมกันชงชาเขียวไปในตัวเลย นี่ลูกค้ากิติมศักดิ์ท่านมาพอดี
หวานน้อยอ่ะ หวานน้อยปะ
ก็ต้องถามลูกค้าว่าต้องการแบบไหนบ้าง ลูกค้าเอาหวานขนาดไหนคะ เอาหวานแบบอร่อยหรือว่าหวานน้อยๆ <laughs> ลูกค้า มองกล้องหน่อยคะลูกค้าทานบ่อยไหมคะ ฮะ ยาเอาให้ย่าด้วยโอ้ซื้อไปให้ย่า ลูกค้าเป็นผู้รับใช้ย่าครับแต่ก็มาซื้อนี่ คุณย่าชอบทานชาเขียวนะครับดูการชงชาเขียวไปนี่ ชาเขียวรสชาติก็จะกลิ่นหอมมาก นะครับ เราก็ได้กลิ่นเลยละระหว่างที่ชงอยู่เนี่ยหอมมากเลย ใส่ไป นมข้นครับตอนนี้นมข้น หนึ่ง
อันนี้จะเป็นลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำเลย นมข้นไป คือ นมข้นนี้จะต้องได้สัดส่วนตามสัดส่วนเลยนะแม้รสชาติเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วยี่ห้อต้องใช้ยี่ห้ออะไร
แต่ก็จะใช้แคเนชั่น
คาร์เนชั่นใช่ไหม อ้าว เตรียม ใน ทั้งวันเนี่ยก็จะมีลูกค้าทยอยเดินทางมาอุดหนุนตลอดทั้งวันแหละครับแล้วยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ ในช่วงเวลานี้
ตอนนี้ช่วงนี้ขายดีมากครับ
ขายดีมากครับ ใครที่สนใจตอนนี้ตัดสินใจด่วนเดี๋ยวผมจะต่อเนื่องครับว่า ราคาแฟรนไชส์เนี่ยเขาให้อะไรกันบ้างเมื่อกี้เขาบอกอุปกรณ์ไปแล้ว อุปกรณ์ทั้งโหลทั้งวัตถุดิบนะวัตถุดิบนี่เต็มเลยเต็มโหล พร้อมที่จะจำหน่ายได้เรียกว่าจำหน่ายไปครบ หมดวัตถุดิบครั้งแรกที่ให้ไปเนี่ยก็คืนทุนเลย ว่าอย่างนั้นคุณผู้ชมครับ
จอดได้ไหมครับ
พร้อมเสร็จปั๊บ
จอดได้ไหม
จอไหมนั่น จอดได้เลยปึ้งไปแล้ว พร้อมบริการลูกค้า ในราคา25 บาท แล้วลูกค้าอย่าแอบดูดก่อนคุณย่านะคะ <laughs> ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ นี
นี่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำทั้งนั้นเลยครับ
่ ลูกค้าประจำฮะ ในหมู่บ้านนี้ก็เหมาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> เหมาทั้งหมดเดี๋ยวให้ชงบริการลูกค้าไปก่อนเดี๋ยวจะให้คุณสุรินทร์
แรกนี้
ไปพูดคุยทักทายกันจะได้รู้ว่า
ดูขายดีไม่ดีเหงื่อแตกเลยครับ
มีเหงื่อ <laughs> เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณลูกค้าก่อนขออนุญาตสัมภาษณ์คุณลูกค้าหน่อย คุณลูกค้าคุณสุรินทร์นี่ ชอบทานรสอะไรครับ
ชอบชานมมากเลยค่ะ
ชานมมากเลยนะ ปกติทุกวันเลยไหมเนี่ย
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลยนะ
หลายแก้วด้วย
วันละหลายแก้วด้วยถึงว่าหน้าตาสดใสเลยนะคุณสุรินทร์นะ ชานมแล้วหน้าตาสดใส
ครับผม
ครับ รสชาติเป็นยังไงบ้างช่วยอธิบายหน่อยว่าที่ชอบรสชาติ
คือชานมร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นตรงที่ว่าเหมือนมันเขาใส่นมสกัดอะค่ะมันทำให้เข้มข้นแล้วก็หอม
อืม อืม อ๋อ
ชาอื่นก็จะแบบว่าหวานอะไรอย่างเงี้ยหวานเฉยๆแต่อันนี้หวานมันแล้วก็เข้มข้นแล้วก็
เออ
กลิ่นชาเป็นไงบ้างครับกลิ่นชาจะหอมมาก
อร่อยมาก หอมหอมกว่าที่อื่น
กลิ่นชาหอมเลยใช่ไหมติดอกติดใจรสชาติของชาเข้มข้น
เข้มข้นหอมมัน
หอมมัน โอ้ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนี่หน้าตาสดใสนะครับ
ดูไหม
ทานนี้มาประจำ
สอบถามไหม ว่าเป็นไงบ้าง
อ้าวนี่ได้เห็นละเนี่ยดูฝีมือการมัดก่อนมัดถุง
มัดยังไม่ค่อยเก่ง
อันนี้เพิ่งขายได้แค่กี่เดือนนะ
ฮะ
สอง
เดือนกว่า
เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆนะ นี่ได้เดือนกว่าๆ เอาละพร้อมบริการใส่ถุง
เจาะเลยป่ะ
ปึ๊บเจาะไม้อ้าวคุณลูกค้ามาแล้ว อ้าวออกคุณลูกค้าอยู่ทางนู้นพร้อมแล้วนี่เตรียมเต็มที่เลย <laughs> ไปแล้วคุณลูกค้าไปแล้ว
ค่ะ
<laughs> อ้าวมา
สองคนครับ
สองคนนะ
ทีมันคิวเยอะก็ต้องช้าหน่อย
เป็นไงวันหนึ่งตอนนี้ยอดขายเป็นยังไงบ้างวันหนึ่ง
แล้วขายไปไงบ้าง
ก็ถ้าปกติเลยก็อยู่ประมาณ1,300 1,500ได้อะไร
บาท
ครับผม
โอ้ก็ใช้ได้เลยเนี่ย
ถ้ายังไม่ได้เลยก็ประมาณ800 ถึง 900 บาท
800 ถึง 900 บาท
ครับผม
ก็ถือว่ายอดใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
เราก็ได้
อยู่กับบ้านเราแบบนี้เนาะ
ครับ
อยู่หน้าบ้าน
แล้ว หน้าบ้านตัวเองด้วยไม่ต้องเสียค่าเช่า
ครับ
โอ้สบายเลย คุณผู้ชมเรียกว่าทำงานแบบนี้สนุกสนานแล้วก็มีลูกค้าทานอร่อยกันแล้วยิ่งหน้าร้อนช่วงนี้ด้วย
ครับ
ยอดยิ่งออกดีเลยนะ ลูกค้าชอบทาน เมนูไหนมากที่สุด
ส่วนมากจะทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างเลย
กาแฟโอเลี้ยงชามะนาวชาเย็น แดงโซดา
เออ
น้ำเคี่ยวโซดา
เออ
แล้วก็อะไรที่เป็นอะไรเน็ตกาแฟเน็ตชาอะไรเงี้ยครับ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบอะไร
ครับผมโอ้โหนี่
ครับ
ได้เห็นรสชาติแล้วการชงแล้วชงยากไหม
ก็ยากพอสมควรครับถ้าชงไม่เป็นมันก็จะหกมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยเลอะเทอะอะไรเงี้ยแต่พอคล่องแล้วก็โอเค ครับผมใหม่ๆก็นิดหน่อย
ลืมถามชื่อเลยชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ชื่อคุณธวัฒน์ครับ
คุณทวัฒน์เนาะ
ผม
ประจำสาขาอยู่ที่หน้าวัดวังพลับเหนือ
ครับผม
แต่นี้จะเลือกคุณธวัฒน์จะรู้จักกันหมด
ครับผม
<laughs> ลูกค้ามา ลูกค้าเตรียมตัวนี้ฮะคุณผู้ชมครับ
นี่ก็อยู่หน้าร้านขายยาเลยครับ
อยู่ที่หน้าร้านขายยา
หน้าร้านขายยาหน้าวัดบางพลับเนี่ยครับ
หน้าวัดวังพลับเหนือนะ
ง่ายๆครับ
ครับ ตนอโอสถนี่ คุณผู้ชมครับ
วัดบางพลับเหนือเลยครับ
ได้เห็นนะว่านี่คือเป็นบรรยากาศด้านหน้าของ เถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณนะครับนี่อีกสาขาหนึ่งนะเอา
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาขาครับ
อีกหนึ่งสาขานะครับเดี๋ยวขอบคุณเนี่ยขอบคุณที่เรามาทักทายกันนะครับแล้วขอให้ขายดีทุกวันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ใกล้ใกล้นี่ใกล้ตรงนี้ ได้ <laughs> นี่แหละ ชอบทานรสชาติไหนครับคุณพี่ครับ ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย คุณพี่ชอบทานชาเขียว
ชาเขียวครับผม
นี่อากาศร้อนๆนี่คุณพี่จะต้องจัดเลยนะชาเขียว รสชาติเป็นไงบ้างที่ชอบเนี่ยอร่อยนะเข้มข้น
ก็ใจดี
แม่ค้าใจดีเห็นไหมล่ะนี่ครับเจอตรงแม่ค้าใจดีครับ มาแล้วแม่
ด้วยแม่ค้าใจดี ใจไม่ดีก็
อันนี้ <laughs> ก็เจาะจงที่แม่ค้าใจดีด้วยนะชอบคุณพี่ชอบชาเขียวนะครับ ตอนนี้คุณลูกค้าก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆคุณสุรินทร์นะ สาขานี้อยู่ที่
ครับอยู่ปากทางเข้าวัดเกาะเลยครับ เรียนวัดเกาะ
อ๋อปากทางเข้า นี่วัดเกาะวัดเกาะวัดเกาะ ถนนทางสายไปดอนเจดี ทางสายไปดอนเจดีเลยนะครับ เนี่ยคุณลูกค้าก็มาอีกท่านหนึ่งนะครับ
จะมีลูกค้ามาเรื่อยๆ
ลูกค้ามาเรื่อยๆ ครับ คุณลูกค้าใจดีนะมาสั่งอะไรฮะคุณลูกค้าสั่งอะไร
กาแฟเย็นกับชาเย็นค่ะ
กาแฟเย็นกับชาเย็นนะครับนี่ ระหว่างนี้ก็ เรียกว่าอ๋อนี่คล่องนะคุณสุรินทร์
อันนี้ก็จะมีเมนู
รู้สึกสาขานี้จะคล่องฮะดูนี่ถ้าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้ทันทีรวดเร็วทันใจ
นี่ขายมานานแล้ว
ฮะ
ขายมานานแล้วครับ
ขายมานานแล้วนะ กี่เดือนแล้ว
ขายมา
เดือนหน้าชนปี
ปี จะได้ปีแล้ว
โอ้เดือนหน้าชนปีแล้วฮะ นี่ถามชื่อหน่อยคุณสุรินทร์ถามชื่อหน่อยเดี๋ยวดูวิธีการชงครับ
ที่นงรักครับ
ว่าคล่องแคล่วขนาดไหนได้เห็นเลย นี่ครับ เป็นการชาชง
มาหน้าวัดก่อนนี้ต้องเจ๊นงเลยครับ
โหนี่กลิ่น ต้องแวะหาเลยนะครับ ชื่ออะไรนะเมื่อกี้ลืม
เจ๊นงครับ
เจ๊นงเจ๊นงเจ๊นง
เจ๊นง
เจ๊นงวัดเกาะ
ครับผม
เถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณ เมนูนี่ครบนะคุณ
สาขานี้จะขายดีมาก
สาขานี้ขายดีมากนะ วันหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณสัก60-70ได้เนาะ
80 90
70 80 90เนี่ยครับอยู่ประมาณเนี้ยครับ
80 ถึง 90
ร้อนๆก็
80
เศรษฐกิจ
ร้อนๆก็
เอาเศรษฐกิจไม่ดี
เลยลงหน่อย
เลยลงนิดนึง แล้วมีคนมาแลกถุงเยอะไหม แลกโปรโมชั่น
ก็มีค่ะยิ่งขายดีก็ยิ่งแลกเยอะ
ยังแลกเยอะนะนี่เป็นปกติเป็นปกติอยู่แล้ว อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ชาเย็นค่ะ
ชาเย็นนะครับ คุณผู้ชมครับเราก็พาชมแบบนี้นะฮะได้เห็นเป็นประจักษ์พยาน คือเราไม่ได้มีการนัดแนะคุณลูกค้าก่อนเลย ทุกร้านที่เราไปเนี่ยคุณสุรินทร์ครับ ก็จะมีลูกค้า
ทำไมเห็น
ก็จะมีลูกค้ามาทยอยมาเรื่อยๆเป็นประจำฉะนั้นสิ่งที่เราจะบอกคุณผู้ชมว่า ประกอบธุรกิจแฟรนไชส์ของเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณเนี่ย โอกาสเจริญรุ่งเรืองนะทำกำไรได้ยืดยาวลงทุนไม่มาก นะครับแล้วก็งานไม่หนักด้วย ลงทุนเยอะไหม
ค่ะ
ลงทุนเยอะป่ะครับ
ก็
25,000
พอเริ่มอันเนี้ย
เริ่มต้น
เริ่มต้น25,000
เริ่มต้น 25,000 นี่ได้ครบชุดเลยหรือเปล่าเนี่ยมีซุ้
สมแย่ค่ะก็ถ้าลงทุนยกหมดเลยก็ประมาณ50,000
มแยกนะ อ๋อถ้ายกหมดประมาณ 50,000 50,000 นี่2 เดือน2 เดือนนี่คืนทุนไหม
ประมาณ3 เดือนนะคะ
ประมาณ3 เดือนคืนทุน ก็ดีโอเคดี ผมจะถามความแตกต่างของ กาแฟคั่วบดของเถ้าแก่น้อย เป็นยังไงบ้างกลิ่นรสชาติขอไมค์หน่อยคุณสุรินทร์
ก็จะหอมล่ะค่ะกาแฟก็จะหอม
กาแฟเขาจะหอมนะ กาแฟเขาหอมมาก คุณลูกค้าชอบรสชาติเมนูไหนครับของเถ้าแก่น้อย
กาแฟเย็นค่ะ
อะไรนะฮะ
กาแฟเย็นค่ะ
กาแฟเย็นนะรสชาติเป็นยังไงบ้าง
หวานมัน
หวานมันเนาะ
แตกต่างจาก
ทาน บ่อยไหมครับ
แตกต่างจากร้านอื่น
แตกต่างค่ะ
แตกต่างเนาะ แล้วก็ทานบ่อยไหมครับเนี่ยทานบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
บ่อยมาก
บ่อยทุกครั้งที่มาที่นี่
เดินทางผ่านนี่ต้องแวะเลย
ผ่านต้องแวะ
ค่ะ
โอ้โหมากเลยชอบมากขอบพระคุณไปอย่างสูงนี่คุณลูกค้าขอบคุณครับ เห็นไหมคุณผู้ชมครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่จะบอกว่า
ดินนี้รับที่
ครับมาที่สาขาอีกสาขาหนึ่งของเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณตอนนี้คุณสุรินทร์อยู่แล้วนะคุณสุรินทร์ ชอบ เมนูไหนมากที่สุดครับคุณใหม่
ก็ส่วนมากจะเป็นกาแฟโบราณ
ส่วน เป็นกาแฟโบราณเลย
ใช่
เอกลักษณ์ของเถ้าแก่น้อยเขาเป็นยังไงบ้างที่ลูกค้าพูดถึง กาแฟ เป็นไงบ้าง รสชาติ
ก็หอมอร่อยอ่ะ
หอมอร่อยนะ
ลูกค้าติดเยอะอะ
ลูกค้าติดเยอะนะ
ใช่
นี่ เดี๋ยวระหว่างที่เราบันทึกภาพให้เห็นอยู่เนี่ย นะ นี่นะ
ตามสูตรเลยครับ
ตามสูตรเป๊ะเลยนะครับ ตามสูตรฉะนั้นรสชาติก็จะต้อง ได้ตามสูตรเลย นี่ คุณผู้ชมครับระหว่างการชงเนี่ยคุณผู้ชมก็ชมไปนะฮะ แต่ว่าขออภัยเรื่องของกลิ่นที่ท่านไม่ได้กลิ่นครับ กลิ่นหอมมาก นี่
เอาไปวางไว้นะครับ
คุณพี่สั่งแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ แต่ละวันแต่วันยอดเป็นไงบ้าง
ถ้าขายก็ดีอะค่ะ
ยอดขายดี
ขายดีทุกวัน
บอกยอดได้ไหมได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ ถ้าขายดีสุดก็ประมาณ1,800 1,900บางทีก็2,000
ต่อวัน
ต่อวัน
1,800 1,900ต่อวัน
ใช่
2,000เงี้ยถือว่าใช้ได้เลยนะ
คิ
สบายสบาย
ดเป็นถุงก็ประมาณ
ประมาณ
8-90
80 90
80-90 ถุง เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณสุรินทร์พา
ก็จะพามาแนะนำนี่อีกหนึ่งสาขาครับผม
สาขานี้อยู่ที่
สาขาเชิงสะพานบ้านกล้วยครับ
เชิงสะพานบ้านกล้วย
ครับผม
ฟาบ นะแนะนำแม่ค้าหน่อย
นี่แนะนำ
ขอไม่ หน่อย
ลูกค้าครับชื่อ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ จารินีค่ะ
คุณสาลี่นะ
จารินีค่ะ
ฮะ
จารินี
จารินีนะ
ค่ะ
จารินีชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
เรียกง่ายๆว่าชื่อเปิ้ล
เปิ้ลค่ะเปิ้ล
คุณเปิ้ลนะ
ค่ะ
นี่คุณเปิ้ลขายมานานหรือยัง
ขายมา
กี่เดือน
อ่า พฤษภา
นานนะ
ครบเดือน เอ้ยครบปี
นับดู
ครบปีแล้ว
ค่ะ
คือเนื่องจากว่านับตังเพลินคุณผู้ชม นับแต่ตังเพลินก็เลยจำไม่ได้ว่าขายมานานแค่ไหนที่นี่ลูกค้าชอบรสชาติไหน เป็นพิเศษขายดีอันไหนขายดี
หวานมัน มันค่ะ
ชา
ส่วนมากจะเป็นชากับกาแฟ
กาแฟ ชากับกาแฟนะ
ใช่ค่ะ
เป็นสินค้าที่ขายดีเลยใช่ไหมครับ ค้าคนสวยนี่กำลังชงคล่องมากหรือยังเนี่ย คล่องหรือยังครับขอไม้หน่อย เดี๋ยวระหว่างคุณแม่ค้ากำลังชงไปคุยไปด้วยเนาะรสชาติไม่เปลี่ยนนะระหว่างคุยไป <laughs> ไม่เปลี่ยนนะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อจอยค่ะ
คุณแม่ค้าชื่อจอยนะ ที่หน้าตลาดเก้าห้องหน้าวัดบ้านมี
ค่ะ
นะครับชงมานานหรือยัง
ก็นานแล้วค่ะ
นานแล้วนะคล่องแล้วนะเดี๋ยวดูวิธีการชงคุณผู้ชมครับ
อันนี้คือน้ำบ๊วย
นี่น้ำบ๊วยน้ำบ๊วยน้ำบ๊วยบ๊วยมะนาว เอาล่ะคุณผู้ชมครับ คุณสุรินทร์ได้พาเราไปเยี่ยมชมแฟรนไชส์สาขาต่างๆของเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณอันนี้คือตัวอย่าง
ครับผม
ไม่กี่สาขา
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วก็มีจำนวนมากกว่านั้นในจังหวัดสุพรรณบุรีประมาณ 30-40 สาขา
ครับผม
เราก็พาคุณผู้ชมไปชมกันแล้วก็ไปเห็นด้วยตาของคุณผู้ชมเองเลยว่าแต่ละสาขาเนี่ยลูกค้าที่มาเนี่ยไม่ได้มีการเตรียมนะครับ
ครับผม
ไปทุกสาขามีลูกค้าตลอด แล้วในช่วงหน้าร้อนเนี่ยรับรองได้ว่าขายดีอย่างแน่นอนอ้าวเราสรุปทิ้งท้ายกันเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจสำหรับใครที่สนใจ แฟรนไชส์ของเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณนะครับสิ่งที่ท่านได้ก็คืออุปกรณ์ครบชุดพร้อมที่จะจำหน่ายได้เลย
ครับผมใช่ใช่25,000นี่คืออุปกรณ์ครบครบขายได้เลยครับ
อุปกรณ์คือบางท่านที่มีหน้าบ้านอยู่แล้วไงไม่ต้องใช้ซุ้ม
ได้
คือไม่ต้องใช้ซุ้มก็ 20,000
อย่างน้อยอย่างน้อยไม่ต้องเสียค่าเช่าครับ
ไม่ต้องเสียค่าเช่าหนึ่งละ นะครับแต่ว่าได้สูตรพิเศษของ กาแฟคั่วบดพิเศษ ของเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณสูตรของเขาเฉพาะเลยนะครับรสชาติเข้มข้นกลิ่นหอมมาก ได้ไปเลยชา
ชากาแฟ
ก็เป็น ชากาแฟ
ส่วนที่จะต้องซื้อกับทางแฟรนไชส์ก็คือชากาแฟ แล้วก็นมสกัดถุงกระดาษ
ถุงกระดาษนะครับนี่คือเราบริการกันให้ท่านสามารถที่จะจำหน่ายได้คุ้นหูคุ้นตาคุณลูกค้าหลายๆคนเห็นตราสัญลักษณ์ของเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณแล้วก็ซุ้มสีส้มเนี่ย
ครับผม
มั่นใจได้เลยในความอร่อยนะครับ นะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมคุณลูกค้าแฟรนไชส์ต่างๆเนี่ยเราบริการมีอะไรบ้างที่จะจัดส่งกันเป็นประจำ
ก็มีพวกชากาแฟถุงกระดาษนะครับ
ชากาแฟถุงกระดาษ
ครับผม
นั่นคือในส่วนที่เราจะส่งกันในราคาพิเศษ
ครับผม
สำหรับคุณลูกค้านะครับสนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
ครับผม ตามนี้เลยครับ
เบอร์อะไรบอกจำ
087ครับ
087
166
166
0592ครับ
0592เอาละคุณผู้ชมครับ 087 166 0592นะโทรหาเบอร์นี้ได้เลยนะครับขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการตัดสินใจในการประกอบอาชีพ เป็นแฟรนไชส์ของเถ้าแก่น้อยกาแฟโบราณ
ครับ
เท่านี้ครับขอบคุณครับคุณสุรินทร์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ